แล้วไอ้คนไทยเกือบยี่สิบคนที่ต้องโดนระเบิดไอ้ฮุนเซนตายไปอีกตายแล้วราคานี่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินยิ่งกว่าหมาอีกไม่มีไอ้นายพลคนไหนไม่มีไอ้นายกคนไหนที่แม่งออกมาตั้งคำถามว่าพวกเราจะทวงความยุติธรรมให้กับทหารเหล่านี้ได้ยังไงพวกเราจะทวงความเป็นธรรมให้คืนกับชีวิตประชาชนคนไทยที่ต้องสูญเสียไปเอาความเป็นธรรมคืนกับครอบครัวเขายังไงพูดสองวันเท่านั้นเองเย็ดแม่ ระเบิดมาขาขาดเลยเหี้ย <laughs> เป็นไงอะศรีหศักดิ์ เมื่อวันนี้ยังเห็นมึงนั่งยิ้มอยู่เลยเดินนั่งยืนยิ้มอยู่เลย แต่ว่าบริบทมึงเปลี่ยนไป ใช่ไหม ปะโถไอ้เหี้ย หมดมันผมผมพูดตรงๆนะมันหมดเวลาแล้วนะครับ พอมันบึ้มปุ๊บมึงต้องยิงทันที ถ้าไอ้คนที่ไปอยู่ตรงนั้นไอ้ผู้บังคับบัญชาที่ไปไปไปอยู่ตรงนั้นเป็นระดับผู้บังคับกองพันแล้วไปสั่งคุยอะไรไม่ได้เรียกแม่งกลับค่ายลงโทษไปนั่งชักว่าวกลางสนามบอลในค่ายเป็นเวลาสามชั่วโมง จริงไหม คือแนวหน้าเนี่ยนะมันต้องมีคนใจถึง ถ้าไอ้พวกระดับผู้บังคับกองพันไปเป็นผู้บังคับหน่วยตรงนั้นนะแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไปยืนเกะกะแดกเบี้ยเลี้ยงแล้วไปขอเหรียญตาเนี่ยเอาแม่งกลับเอาแม่งกลับค่ายไป ให้ในสิบกันเองให้จ่าเนี่ยให้ให้รองผู้บังคับหมวดเนี่ยเป็นคนสั่งไปยิง ไอ้คนพวกเนี้ยกล้าตัดสินใจแต่ไอ้พวกนั้นเป็นไงโอ้โหอย่าอย่าเพิ่งรีบยิงเหี้ยจะยิงไปถึงไหนแล้วเอาทำไมครับท่าน กูจะติดพันเอกอยู่แล้วแป๊บหนึ่งซิเดี๋ยวอีกสองสามวันเดี๋ยวคำสั่งตกมาเลยกูจะสั่งยิงเลยพอเป็นพันเอกเสร็จปุ๊บยาย เออพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไอ้คนนึงขึ้นพลตรีจะขึ้นพลโทบอกใจเย็นน้องเชื่อพี่ไอ้เหี้ยกับระเบิดทุ่นระเบิดเพียบเลยเดี๋ยวเราค่อยๆประสานเดี๋ยวรอรอรถมาพี่จะติดพลโทแล้วรอแป๊บหนึ่ง ไอ้คนติดพลโทบอกโอ้โหจะลบไปถึงไหนเนี่ย ค่อยๆเดี๋ยวดูรัฐบาลก่อนที่ไปทำล้ำเส้นรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมีปัญหาทำไมพี่จะโดนย้ายเหรอเปล่าพี่จะอดพลเอกไง พี่จะติดพลเอกอยู่แล้วใจเย็นๆ <laughs> จริงหรือเปล่า แต่ละคนแม่งกลัวไม่ได้เลื่อนยศทั้งนั้นนะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งไม่ได้เลื่อนยศอย่าเพิ่งไปมีคือคุณเข้าใจไหมไอ้ของพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นดาบสองคม ถ้าคุณทำและแม่ง work นะไอ้เหี้ยเป็นไง คุณแม่งได้กำไรแต่ถ้าคุณทำแล้วทหารเราแม่งตายเยอะเป็นไงขาดทุนบอกโอ้เนี่ยการตัดสินใจมึงผิดพลาดลงโทษย้ายออกจากทบไปประจำนู่นกองทัพไทยหลุดเลย หลุดไปเลย ใช่ไหมแล้วบอกนี่ไงเสร็จเลยกูแล้วทีนี้ใครจะกล้า หรือบางคนอาจจะมีคนโทรศัพท์มาสั่งก็ได้นะ ฮัลโหล ได้ข่าวว่าปีนี้มีชื่อเสนอเป็นพลเอกนะ เออ จะยิงหรือไม่ยิง เอาจริงเหรอพี่ จริง พี่ถามเองก่อนจะยิงไม่ยิง พลเอกใช่ไหม ใช่ อ๋อ งั้นไม่ยิงดีกว่าพี่ นี่ไงที่พี่โทรมาบอกแหละ <laughs> ถูกต้องไหม ผลประโยชน์ทั้งนั้นคุยนะครับ เออ และสุดท้ายท้ายที่สุด ถ้ากระแสแม่งยังไม่ drop นะ ถ้าสังคมเนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่มีใครไปลด pressure มันนะ pressure ยังพุ่งไปเรื่อยๆพุ่งไปเรื่อยๆนะ อย่างเก่งก็ยิงกันคนละนัดสองนัด เปี้ยงปังเปี้ยงปังแล้วก็บอกไปไงเลิก <laughs> เรายิงแล้ว แต่มีกรรมการกลางมาห้ามซะก่อน เราก็เลิกไปพวกเราเราพิจารณากันเรื่องเปิดด่านต่อดีไหมอืม ผมจะบอกให้นะ ชีวิตทหารแม่งไร้ค่าจริงๆ คุณคิดดูเดเหี้ยตายไปเพราะปกป้องแผ่นดินเนี่ยสิบแปดศพ ไม่มีนายทหารคนไหนพูดถึงสิบแปดคนนี้เลย ไม่มีรัฐบาลคนไหน ไม่มีนายกคนไหนที่พูดถึงสิบแปดคนนี้เลย พี่น้องว่าจริงไม่จริงเออนะครับเออพี่ฟันหวัดดีนะครับ ชอบฉากนี้เหมือนจริงนะโอ้ยโกรธชิบหายเลยโกรธจนควันออกตูดเลย <laughs> ชีวิตทหารสิบแปดนายที่สละทิ้งไปตรงภูมะเขือตาเมือนทมปราสาทตาควาย แม่งไม่มีความหมายเลย ไม่มีราคาสิบเก้าใช่ไหมกูก็ท่องจำเป็นสิบแปดอยู่เรื่อยเลย จริงไหมครับ คุณเคยเห็นนายพลคนไหนที่ที่แม่งออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับสิบเก้านายนี้ป่ะ ไม่มี วันวันท่องอย่างเดียวปล่อยเฉลยศึกเปิดด่าน ปล่อยเฉลยศึกเปิดด่าน แม่งท่องอยู่อย่างเงี้ย จริงป่ะ แล้วไอ้คนไทยเกือบยี่สิบคนที่ต้องโดนระเบิดไอ้ฮุนเซนตายไปอีกอะชีวิตประชาชนคนไทยแม่งราคาสู้หมาไม่ได้นะ ผมจะบอกให้ คุณรู้ป่ะ หมาเนี่ยโดนคนเตะโดนคนตียังมีคนไปแจ้งความจับคนเตะคนตีหมาแม่งไอ้เหี้ยวโดนจับเสร็จปรับห้าหมื่นแถมมีโทษจำคุกด้วยหลักชีวิตของหมายังมีราคามากกว่าชีวิตคนไทยนะด้วยซ้ำเราตายไปยี่สิบไม่มีใครพูดถึง ไม่มีนายกคนไหนพูดถึง ไม่มีนายทหารนายพลคนไหนพูดถึงว่า ไอ้ประชาชนที่เสียชีวิตไปเกือบยี่สิบคนเนี่ย ตกลงเราจะช่วยมันยังไง ไม่มี ขนาดลูกน้องมันเองสิบเก้าศพมันยังไม่พูดถึงเลยทำไมถึงไงรับตังค์เสร็จแล้วก็กลับบ้านไป เหมือนไอ้คนขาขาดล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวแม่งออกจากโรงพยาบาลใส่ซองเสร็จแล้วแม่งกลับบ้าน กลับบ้านไปชีวิตมึงมีราคาเท่าเงินในซอง แต่คนไทยที่ตายเพราะคมกระสุนคมระเบิดของไอ้ฮุนเซน ไม่มีราคาครับตายแล้วราคานี่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินยิ่งกว่าหมาอีกขนาดหมาโดนยิงตายยังมีไอ้ Watchdog เนี่ยนะครับไอ้มูลนิธิ Watchdog ยังออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหมาตัวหนึ่ง แต่ชีวิตคนไทยคนหนึ่งแม่งที่ตายไปเพราะการถูกละเมิดโดยไอ้ฮุนเซนสั่งยิงมา ไม่มีไอ้นายพลคนไหนไม่มีไอ้นายกคนไหนที่แม่งออกมาตั้งคำถามว่าพวกเราจะทวงความยุติธรรมให้กับทหารเหล่านี้ได้ยังไงพวกเราจะทวงความเป็นธรรมให้คืนกับชีวิตประชาชนคนไทยที่ต้องสูญเสียไปเอาความเป็นธรรมคืนกับครอบครัวเขายังไง จริงป่ะอืม ขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ให้ทำกำแพงเงียบกิ๊บ เงียบ เสียดายชีวิตเสียดายความกล้าหาญ ไม่มีประโยชน์เลยตายไปแล้วยิ่งราคาตกต่ำยิ่งกว่าหมาอีกชีวิตคนไทยราคาต่ำกว่าหมา ใครจะด่ากูยังไงไม่ว่าบอกป๋าทำไมมึงเอาชีวิตคนมาเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉาน แล้วชีวิตมึงดีดีกว่าหมาตรงไหนอะ ต้องถามอย่างนี้อะ มึงดูเนี่ยตายไปเนี่ยเฮียเขาไปเซเว่นซื้อของเนี่ยอยู่ๆระเบิดลงใส่เงี้ยมึงเคยเห็นคนไหนมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขามีใครคนไหนบอกต้องดำเนินคดีจับไอ้ฮุนเซนไก่ฮุนมาเน็ตไหมนะ ไปยืนจับมือกันบนเวทีอาเซียนอีก อนุทินไปจับมือกับโจร เราไม่เคยคิดจะยึดทรัพย์ฮุนเซนเราไม่เคยคิดจะดำเนินคดีกับฮุนเซน มันคืออะไรครับพี่น้องพี่นักขรัต พี่ไผ่ทอง มันคืออะไรครับ ใช่ไงแต่กูก็พยายามเรียกร้องทุกครั้งที่เวลากูไลฟ์สด กูยังระลึกถึงบุญคุณของทหารสิบเก้านายที่เขาสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน กูนึกถึงความอยุติธรรมที่ประชาชนพลเมืองบ้านเราถูกแม่งยิงลงมาตายเกือบยี่สิบคน บางครอบครัวเสียลูกไปสองเสียเมียไปหนึ่ง บางครอบครัวเสียหลานชายแล้วที่ช้ำใจคือตายคาอกคุณยาย ไม่มีใครเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเขาเลยแม้แต่คนเดียว ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนไม่เคยเรียกร้องตรงนี้ มีแต่กูเนี่ยกูมั่นใจแล้วว่า มีกูช่องเดียวเท่านั้นเลยที่นั่งพูดถึงเรื่องทุกวันทุกวันทุกวัน กูจะพูดจนกว่ารัฐบาลนี้จะยุบสภาหรือไม่ก็ลาออกแล้วต่อให้แม่งยุบสภาลาออกถ้าไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตยังไม่ติดคุกติดตารางยังไม่ถูกออกหมายจับไม่มีรัฐบาลดำเนินคดีกูก็จะพูดแม่งทุกวัน กูจะพูดจนกว่ามันจะเป็นตาบาปติดตัวรัฐบาลไป กูจนแม่งเป็นตาบาปติดตัวไอ้พวกนายพลทั้งหลายไปว่าวันนี้ลูกน้องมึงตายเองมึงยังไม่เรียกร้องหาความเป็นธรรมให้เขาเลยมึงเอาภาษีของพวกกูไปจ่ายเสร็จกลับบ้านแล้วจบ